คำว่าโส แปลว่า
ดี
ดี โสแปลว่านั้นก็ได้แปลว่าดีก็ได้หรือหมายมันจะว่าสุ อ่าเอาอุเป็นโอก็เป็นโส แปลว่า
โสในที่นี้หมายถึงดี
ครับ
ดีในที่นี้หมายถึงคุณงามความดีที่มีมา ในทุกภพทุกชาติทุกกาลทุกกัป กับคุณรัตนตรัยกับประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
กับโลกกับสังคมด้วยการให้การเสียสละการทำคุณประโยชน์ต่อกันและกันมา เรียกว่าความดีหรือเรียกว่าดี รวมลงในความในคำว่าโส ดังนั้นเมื่อใช้คำว่าโสลงไปมันก็เหมือนกับเป็นการแผ่บารมีแผ่คุณงามความดีให้ซึ่งกันและกัน ใช้เป็นคำแทนคำให้พรก็ได้ เช่นเดียวกัน ส่วนคำว่า ชิตังเมเนี่ย แปลว่าชนะ หรือผู้ชนะคำว่าผู้ชนะในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าชนะคนอื่น แต่มันเป็นการชนะกิเลสตัวเอง ชนะใจตัวเองชนะอารมณ์ตัวเอง ชนะโทสะตัวเองก็ บ้างชนะราคะตัวเองบ้าง ชนะความพยาบาทของตัวเองบ้างชนะความอาฆาตของตัวเองบ้างชนะอคติของตัวเองบ้างหรือชนะความอยากความต้องการของตัวเองบ้างไม่ว่าด้วยเรื่องใดหรือชนะความโลภของตัวเองบ้างไม่ว่าด้วยเรื่องโลภด้วยเรื่องอันใดก็ตามทีเรียกเรียกว่าชิตังเม ส่วนคำว่าป้องรวย สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่คำพูดเลื่อนลอยเพราะคำว่ารวยเนี่ยหรือรวยเนี่ย มันมาจากความขยันหมั่นเพียรในการหาอยู่หาเลี้ยงชีวิต อืม มันมาจากความขยันหมั่นเพียร ในการหาอยู่หากินในการหาเลี้ยงชีวิต แล้วเท่านั้นยังไม่พอ มันยังหมายถึงการรู้จักประหยัดอดออม เออในการใช้จ่ายของตัวเอง สิ่งใดใช้เป็นประโยชน์สิ่งใดใช้แล้วไม่เป็นประโยชน์ สิ่งใดจ่ายลงไปแล้วไม่เป็นประโยชน์สิ่งใดจ่ายแล้วเป็นประโยชน์มันรู้จักการใช้จ่าย ของตัวเองมันมีวินัยในการใช้ทรัพย์ที่ได้มา และทรัพย์ที่ได้มาก็จะถูกจัดเป็นสัดเป็นส่วน ส่วนหนึ่งเก็บไว้ทำทุน ในการต่อไปในการข้างหน้า ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้เพื่อ บำบัดเยียวยารักษาตัวเองยามเจ็บไข้ได้ป่วย ส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้เพื่อสงเคราะห์เกื้อกูลโลกสังคมในยามที่คับขันในยามที่จำเป็นแต่ส่วนหนึ่งก็คือเอาไว้กินไว้ใช้ในปัจจุบันของตัวเอง นี่เรียกว่าต้องมีระเบียบวินัยในการใช้จ่ายทรัพย์ที่หาได้มาแล้ว ต่อให้คุณขยันแต่คุณไม่มีวินัยในการใช้จ่ายทรัพย์ฟุ่มเฟือยได้มามากใช้มาก อย่างนี้ก็ไม่รวยสักที และความรวยอีกประเภทหนึ่งก็คือบุคคลที่เกิดมาแล้วเกิดมาในท่ามกลางกองมรดก เหมือนกับว่ามันมีมรดกรองรับตัวเองอยู่แล้ว พวกนี้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ขยันเขาขยัน แต่มันเป็นความขยันที่เคยมีมาแต่กาลก่อนในอดีตต่อภพต่อชาติเขาขยันให้ทาน ขยันเสียสละ ขยันบริจาคขยันช่วยโรงพยาบาลสร้างโรงพยาบาล ขยันขยันบริจาคช่วยสาธารณประโยชน์ ขยันบริจาคสงเคราะห์เกื้อกูลดูแลวัดวาศาสนา เป็นนิสัย เป็นนิสัย ไม่ใช่จะพัชผูแต่ว่าเป็นนิสัยเช่นนั้นเลย พวกนี้เรียกว่ามีบุญวาสนาบารมีที่สั่งสมมาเยอะ รอเยอะดังนั้นพวกนี้มักจะเกิดอยู่ในกองมรดก ถึงแม้ว่าเกิดมาแล้วก็มีมรดกรองรับเลย นี่อีกประเภทหนึ่ง เรียกว่ารวย เพราะสิ่งที่สร้างมาแล้วทำมาแล้ว แต่อีกประเภทหนึ่ง รวยแบบจับพลัดจับผลูอย่างถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเป็นต้น พวกนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความขยันในปัจจุบัน แต่มันเกิดขึ้นจาก อดีต ที่บางโอกาสได้มีโอกาสทำบุญกับอรหันต์เจ้ามีโอกาสได้เสียสละกับวัดวาศาสนา แบบจับพลัดจับผลู แต่ไม่ได้เป็นนิสัยไม่ได้เสียสละเป็นนิสัยไง เออจับพลัดจับผลูมีโอกาสได้เจอองค์พุทธะเจอองค์มหาบารมีได้เสียสละด้วย ได้สงเคราะห์ด้วย อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น เราเรียกว่าจับพลัดจับผลูแต่ไม่ได้มีนิสัยการเสียสละมาเป็นนิสัยพวกนี้ไม่สามารถจะเกิดอยู่บนกองมรดกได้ แต่อาจได้รับ ลาภสักการะแบบจับพลัดจับผลู เออ ก้อนโตในเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างอย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้อีกประเภทหนึ่ง นี่เรียกว่า รวย เออ มันมาจากสาเหตุนี้ไม่ใช่ป้องแล้วรวย
โอ้รวย
มันคนละเรื่องกัน ไม่เกี่ยวกับป้องรวย เออ รวยที่มันมาจาก เหตุและผลที่ทำให้รวย มันคืออะไร ไม่ใช่ประเภทลมปากกล่าวกันแบบลอยๆ นะ หรือเพื่อการล่อหลอก ต่อกันและกันเพื่อได้มาลาภสักการะ อย่างการให้พรกันแบบหลอกๆอย่างนี้เป็นต้น ขอให้ร่ำขอให้รวยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็น วาจาที่มัน เป็นการหลอกลวง มันไม่มีเหตุผลรองรับเพียงพอไง ในการที่จะรวยของคนเนี่ย คุณต้องสร้างเหตุของความรวยมันจะมาจากสิ่งไหนบ้างก็อย่างที่กล่าวแล้วนั่นแหละ ตามนี้ ก็เอาไปประมวลสั้นๆเอากันแล้วกันอันนี้ก็พูดให้ฟัง
ได้สามเรื่องเลย
ไม่ใช่ว่าชิตาเมงชนะแล้วโว้ยมึงชนะอะไรวะ ชนะใครวะ แต่นั้นคำว่าชิตาเมในที่นี้มันหมายถึงการช, ชนะใจตัวเอง ชนะอคติในตัวเองชนะความพยาบาทอาฆาตในตัวเองชนะอารมณ์ตัวเองได้ ในขณะหนึ่งขณะใดก็ตามทีก็เรียกว่าชนะ วันวันหนึ่งอาจชนะจะจะชนะหลายครั้งก็ได้ วันวันหนึ่งอาจจะชนะหลายครั้งก็ได้เพราะมันมีหลายอารมณ์ กิเลสมันมีหลายลักษณะกิเลสมันมีหลายสถานการณ์มันอาจจะชนะหลายครั้งก็ได้ อย่างเงี้ย หรืออาจจะแพ้ทุกครั้งก็ได้ที่มันเกิดอย่างเงี้ย
ทั้งวัน
อย่างคุณมีอคติขึ้นคุณจะแพ้ตัวอคติมันทั้งวัน
อืม
คิดอคติอยู่ทั้งวันอันนี้คุณก็คือแพ้ทั้งวัน เออถ้ามีอคติขึ้นมาแล้วก็คือเตือนใจตัวเองจะไปอคติเขาทำไม เออ อนุโมทนาสาธุไปด้วยกันนะครับเอออย่างนี้เรียกว่าคุณชนะอคติในใจของตัวเองในขณะนั้น อย่างนี้เรียกว่าชิตังเม
แต่คำนี้เกิดจากเหตุที่ ตอนที่มีกษัตริย์ไปรบชนะกลับมาแล้วก็ได้ยินคนคนหนึ่งอุทานว่าที่ตังมีที่ตังมีเราชนะแล้วเราชนะแล้ว กษัตริย์ได้ยินก็ไม่พอใจอ่าเราชนะแล้ว ก็เลยไปถามเหตุ เขาก็เลยตอบว่าอ๋อพอดีได้ประมาณว่าได้ฟังธรรมจากพระเจ้ามาแล้วก็ เราชนะตัวเองแล้วอะไรประมาณ
ชนะตัวเอง นั่นที่มาของ ชิตังเมไม่ใช่ชนะใคร
นั้น
ตอบช่วยชิตังเม
ในในข่าวเรานะครับชิตังเม ของห้วยเดือเป็นคนขึ้นไปตอบก่อนเพื่อนเลยนะชิตังเมนั่นน่ะตั้งแต่ข่าวแรกเราเลยหนึ่งสองสามสี่มาเลยครับชิตังเมนะครับก็เลยมีคนไปโป้งรวยให้เขาคือสนับสนุนเขาชิตังเมหมายถึงหลานตะต่อมนั่นแหละอ๋อ
ครับ พุ่งรวย ครับ
หลานชิตังเมที่ทำเค้กเนี่ยนะ
ครับ
หนองหิน
เดี๋ยวคำนี้ได้ล้างจริงว่าที่ตังเมคืออะไร
คือมันเป็นพวกที่มันเป็นพวกที่สะเพร่าในวาจา
ครับ
ไอ้พ่อย เอาโสเอาอะไรไปรวมกันเข้ากับไอ้ระบบ ที่มันกึ่งไร้สาระอะไร
ครับ
ดังนั้นโสในที่นี้มันหมายถึงดีมันหมายถึงคุณงามความดี เหมือนคำว่าโอมเนี่ยมันหมายถึงองค์คุณ แต่ในหมู่ไหนเขาใช้กันเล่า
โอมัน
เหมือนก็เออมันก็เหมือนเหมือนกับการนอบน้อมในองค์คุณคำว่าโอมเนี่ย
โอมันรวมเข้ามา
ส่วน ใช่
โสมัน
คือองค์คุณของแต่ละพระองค์คำว่าโอมเนี่ยรวบรวมองค์คุณเข้ามา
อืม
อืม หรืออย่างคำว่านะโมก็หมายถึงการนอบน้อมอย่างเงี้ย นี่เป็นต้นหรือนมัสการมันก็หมายถึงการนอบน้อมเหมือนกันเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันของการนอบน้อมเหมือนกัน มันแล้วแต่จะใช้ภาษา
เหมือนสาธุภาษาคริสต์ก็อาเมนก็ขอให้เป็นไปตามนั้นสาธุก็ขอให้เป็นไปตามนั้น
นี่เป็นต้น อืม ใช่ ก็แล้วแต่จะใช้บัญญัติแต่ความหมายของมันคือ อย่างนี้ แต่ถ้าคนที่เอาโสไปใช้เนี่ย แต่มันพล่อยไงมันปากพล่อยไง
อืม
อย่างนี้ก็คือคนใช้มันไม่ดี แต่โสน่ะดี
อืม
เพราะความหมายมันก็คือดีอยู่แล้ว แต่คนใช้อาจจะไม่ดี
ก็เลยโส ก็เลยโสทิ้งไปเฉยๆครับ
กลายเป็นโสทิ่มไง
ครับ
โสทิ่มคือโสทิ้ง
ครับ
ตอบช่วยกันหน่อย มันไม่เหลือวิสัยหรอกมัน อยู่ในโหมดแห่งมหากรุณาอยู่แล้วนะ มันไม่นอกเหนือมหากรุณาไปได้หรอก มันอยู่ในโหมดแห่งมหากรุณา เรื่อง ถ้าสว่างจริง มันไม่มีอะไรที่มันจะแบบ เป็นปัญหาหรือมันจะมาตรงมาตัน
ครับ
มันล้างได้หมดทุกแง่ทุกมุม
เดี๋ยววันนี้วิดีโอชุดใหญ่ออกครับเป็นเสียงพูดของเราตลอดครับ
เดี๋ยวเอาไอ้คอมเมนต์ที่สรุปกันเมื่อวานลงให้ได้ก่อน
ได้ค่ะ
ครับ
เพราะมันจะเป็นการสรุปล้างคอนคอมเมนต์ทุกประเภทให้
ได้ค่ะ
ต้องรีบลง
ค่ะ
เรื่องอคติเมื่อวานที่เรานั่งทำกันที่
ได้ค่ะ
ก็ใช้เหตุของเอการหลวงพ่อบอกใช้ของเอ
ไม่เป็นไรเราตอบดีครับตาม
กล้องก็ไม่เอาแล้ว
ค่ะ
นั้นครับ
ครับเพราะเราตอบดี
ได้
ตามเข้ามาดูก็ยิ่งดี
ค่ะ
สำคัญคือ เอ ไอ มันช่วยแล้วมันไม่เสี่ยงใครเลยเนื้อหาสอดคล้องกับประโยคต้นแบบ
ค่ะ
ท่านยังมีเยอะ สังสารวัฏก็เพราะสังสารวัฏมีเยอะท่านก็เลยต้องล้างเยอะครับ
เมื่อวานหลวงพ่อให้สโลงธรรมแล้วก็เผอิญหาเจอพอดีคำที่หลวงพ่อเคยเขียนไว้เกี่ยวกับ ความเป็นจริงของสัจธรรมนะเอามาอยากจะซีหลอกให้คุณเฉลิมชัยได้เล่มหนึ่ง
ก็เดี๋ยวกันให้ท่านคัดกรองก่อน คือ อะไรที่ท่านไม่เอาแล้วก็อย่า
ในในนั้น
อย่าเอามาเอา
ครับ
อะไรเงี้ย แต่มันก็ได้
ครับ บางอันมันเป็นคำพูดที่เป็นคำ
สมัยก่อนท่านท่านยัง ชอบเขียนสโลกธรรมอยู่มันเป็นวิบากทางปัญญา มันเป็นวิบากในญาณทัศนะ ท่านก็รู้ มันฟังดูดีแต่มันไม่สามารถจะตรัสรู้ตามได้มันก็แค่สละสลวยสวยงาม มันยังเป็นวิบากในปราชญ์อยู่เขาจะคำว่าปราชญ์
ครับ
มันจะเป็นวิบากของปราชญ์ ตามต้นไม้ก็มีป้ายแขวนคติทำเขียนเองอะไรเองนี่นั่นนู่นอะไร ฟังแล้วมันแค่ดูดี แต่มันไม่มีความสมุจเฉทให้ถ้าจะสมุจเฉทมันต้องมาฟังยุคนี้ ยุคนี้เป็นยุคที่ทุกประโยคสมุจเฉทในประโยคของเขาเอง ทุกประโยคคือมันตรัสรู้ตามในประโยคของเขาเอง
หมดสั้นหมดยาว
จบ การกองมาถึงยุคนี้ได้ลูก
เมื่อเช้านี่ชัดเลยครับ พระอัลเลาะห์ไม่ได้สร้างพระคัมภีร์นี้พระเยซูไม่ได้สร้างไบเบิลนี้
อ่าครับ ที่ไบเบิล
แล้วก็พระองค์ก็ไม่ได้เขียน
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎกนี้ ครับ
เวลาจะสังเกต
เว้นไว้แต่ลูกศิษย์ลูกหาเขียนเอง
ใช่
แล้วเอามายึดเองต้องเป็นอย่างนี้
ครับ
เหมือน
เช้าก็ล้างใหญ่แล้ว
เหมือนป่าไม้ชี้เอาฝั่งโน้นเพราะว่าฉันเดินมาทางนี้ไม่ได้มันเป็นป่าคุณต้องยึดตามนี้ก็เป็นปัญหาตามมา
อันนี้มันล้างทิฏฐินิยมของสังคมสังสวัสดิ์ การว่าเอาท่านมายึดเนี่ย มันมีหมดอะเรื่องภูมิไหนภูมิไหน ไม่กล้าที่จะวางทิ้ง มันไม่กล้าที่จะวางตัววางเองไม่กล้าที่จะปล่อยตัวปล่อยเองก็เลยเป็นลักษณะ
ในพระคัมภีร์ไบเบิล แยกประโยคออกมายึดกันอีก สี่ร้อยห้าสิบ นิกายช่วงลูกอยู่ครับป่านนี้น่าจะพันนิกายแล้วล่ะครับ พระคัมภีร์ไบเบิลใบเดียวนะ
พันกันไปพันกันมา
แยกประโยคมายึดครับ
แยกอีก
อืมอันนี้ฉันตีความว่าอย่างนี้ตามฉันมาเนี่ย
อ่าครับ
เดี๋ยวไอ้ถ้อยคำในวันนี้ที่กล่าวกับสังสวัสดิ์จะได้ถูกนำเผยแพร่ทั้งหมดทั้งหมด อาจจะได้เป็นรูปเล่มด้วย
ครับ
เนี่ยเวลาลงเป็นรูปเล่มแล้วก็ต้องกลั่นกรองให้มันกระชับดีๆ นี่นั่นนี่นะ
ครับ
ภาษาพูดกับกับการฟังมันไม่เหมือนกับภาษาเขียนและอ่าน
ครับ
ภาษาเขียนและอ่านมันมีภาระเยอะ
ครับ
ในการจะต้องใช้ตัวรู้มากหน่อยใช้ตัวเพ่งดูมากหน่อย
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นภาระเยอะในการใช้ขัน
ครับ
แต่ภาษาพูดภาษาฟังเนี่ยฟังแล้วมันแล้วแล้วไปณเวลานั้นได้รวดเร็ว
ครับ
หน่อยมันไม่ได้เป็นภาระอะไรเยอะ ดังนั้นเวลาเราใช้ภาษาเขียนภาษาอ่านอะไรพวกนี้เราก็ให้มันกระชับพอดีพอดี เป็นบทสรุปพอดีพอดี แต่อย่าขาดด้วยเนื้อหา
ครับ
อย่าขาดด้วยเนื้อหา
ถึงบอกเบอร์ลงไปเลย มันมันขยายความไม่ได้เกินนั้น
พวกอ้างแต่ไบเบิลไง
ครับ
อ้างแต่กุรอานไง อ้างแต่พระไตรปิฎกไง
ครับ
นั่นแหละมันบ่งบอกที่ว่ามันไม่ได้มีเนื้อหาตรัสรู้ตามก็ด้วยตัวของมันเองซะเอง
ครับ
มันไม่อ้างกลัวเขาจะไม่เชื่อ ไอ้คำว่ากลัวเขาจะไม่เชื่อนี่กำลังโฆษณาทิฏฐิตัวเองใช่ไหม
ครับ
กำลังขายทิฏฐิตัวเอง กำลังกำลังขายความเพ้อเจ้อของตัวเองใช่ไหมกำลังขายฝันของตัวเองใช่ไหม แต่นั่นแต่ละประโยคมันต้อง จบเป็นการจบช่วยทุกเรื่องราวให้เขาเออนะโอเค อย่าอ้างอย่ามัวแต่อ้างนั่นอ้างนี่ ต้องซะเอง